มิมี่
มีมี่
มีมี่
อ่ะเริ่มบอก
นี่เคสเสริมหน้าผากหลังทำเสร็จนะคะ
หนึ่ง สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับหมอกล้วยแล้วก็น้องมีมี่เนาะที่สาขาอมตะนครนะคะ น้องมีมี่มาเสริมหน้าผากเนาะเป็นเคสเสริมใหม่ น้องมีมี่อยากเสริมเพราะอะไรคะ
หน้าผากแคบค่ะ
หน้าผากแคบเนาะ
อยากให้มันกว้างขึ้นอะไร
อยากให้กว้างแล้วก็นูนขึ้น แล้วเป็นยังไงคะหลังเสริมกว้างสมใจไหม
ชอบ
ชอบมากให้เต็ม 10ให้เท่าไหร่คะมีมี่
ชอบ เต็ม10ให้12
ให้12เลย
เจ็บคือไม่เจ็บด้วยใช่ไหม
กล
เจ็บตอันฉีดยาชานิดเดียวเพราะหนูกลัว
ว กลัวมากดิ้นไปดิ้นมาอยู่นั่นเหมือนเด็ก
แต่จริงๆแล้วมันไม่เจ็บอ่ะ ใช่
อย่าลืมแนะนำเพื่อนนะคะมีมี่เดี๋ยวคุยกับพี่เดียวต่อ
ค่ะ โอเค
โอเคอันนี้เดี๋ยวเรามาดูรูป before after จะเห็นได้ชัดเลยว่าหน้าผากเนี่ยกว้างขึ้นมาทันทีเลยนะครับ นี่คือ ก่อนให้บริการเสริมหน้าผากนะครับน้อง
มีมี่
มีมี่เนี่ยก็คือหน้าผากแคบเนาะแล้วก็ ความหนกนูนก็น้อยมากเลยนะครับ นี้ก็เลยตัดสินใจมาเสริมหน้าผากด้วยเพจซิลิโคนนะครับกับทาง Banana Clinic คุณหมอเลือกไซส์ M ให้เนาะ
ใช่
คือเหมาะกับ สรีระของหน้าผากของเรานะครับเพราะถ้าใหญ่ไปกว่านี้มันก็จะดูไม่ธรรมชาตินะครับอันนี้ก็
มีมี่มาจากไหนคะ
มาจากพัทยาค่ะ
ไกลไหม
พัทยา
ไก่
ไกลแต่ก็มา
ไกลมากับใครคะ
<laughs> มากับคุณน้าค่ะ
มากับคุณน้า
พามาสวยเนาะโอเคก็อันนี้เป็นซิลิโคนไซส์ M นะครับก็คุณหมอก็เลือกขนาดที่เหมาะกับโครงหน้านะครับแล้วก็จะเปิดแผลบริเวณเหนือศีรษะนะครับซึ่งจะซ่อนอยู่
ให้ดูแผล
คุณหมอเย็บแม็กเนาะ
แผลนิดเดียวเย็บแม็กสวยงามแล้วหมอก็เย็บล็อกข้างในไว้ด้วยเย็บล็อก
ป้องกันการเคลื่อนของตัวซิลิโคนนะครับ
เย็บล็อกซิลิโคน
เพราะว่าหลังจากที่เราเสริมหน้าผากไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เย็บล็อกบางทีคนไข้เองเนี่ยนอนแล้วอาจจะนอนดิ้นเพราะเราต้องรัดผ้าไว้ด้วยเนาะก็อาจจะมีการเคลื่อนของตัวซิลิโคนได้นี่คุณหมอก็เย็บล็อกให้แล้วก็
มีมี่หมุนหน่อยค่ะ
นี่ดูหน้าผากจะนูนแล้วก็ดูกว้างขึ้นด้วยเนาะ
หมุน มีมี่หมุนค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ Banana Clinic สาขาอมตะนครชลบุรีนะครับก็ ถ้าใครอยู่โซนภาคตะวันออกนะครับก็สามารถ ส่งรูปมาปรึกษาแล้วก็ถ้าสะดวกตรงนี้ไม่สะดวกขึ้นไปกรุงเทพก็สามารถ มาทำที่สาขานี้ได้นะครับ
ตอนนี้ราคาเสริมใหม่เท่าไหร่คะ
ราคาอยู่ที่ 17,900 บาทนะครับแล้วก็สำหรับงานแก้นะครับสำหรับเคสที่เคยไปฉีดเติมไขมันนะครับฉีดฟิลเลอร์หรือสารเหลวมาหรือเคยไปเสริมซิลิโคนหน้าผากมาแล้วขนาดไม่พอใจนะครับก็อันนี้จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ 3,000 บาทนะครับ
เป็น 20,900 บาท
ใช่แล้วก็ฟรีค่ายาของเราก็จะฉีดยาฆ่าเชื้อให้ด้วย
ราคาคือโดนมาก
นะ จ้ะแล้วนี่คือที่พัทยานี่คือ รู้จัก Banana Clinic กันเยอะไหม
เยอะมาก พูดกันหลายคนเลย หนูก็ดูรีวิวมาเยอะค่ะถึงได้มาทำที่นี่
รีวิวคลินิกเยอะไหมคะเสริมหน้าผาก
เยอะมาก
มากเลยใช่ไหม
คือดูแล้วเรา
หนูดูมาหลายเดือนแล้วหนูถึงมาทำ
แต่เราคือมั่นใจแล้วใช่ไหมเพราะจริง
ใช่ ใช่ค่ะเดือนแล้ว
ใช่
ลูกค้าเยอะมากเสริมหน้าผาก
ก็มาจากทั่วประเทศเลยเนาะอันนี้เพลินอยู่ทางตะวันออกก็เลือกมาใช้บริการที่สาขาอมตะนครนะครับโอเคไงฝากและฝากแชร์โพสต์นี้ด้วยนะโอเคขอบคุณมากครับน้องมี่สวัสดีครับ
<laughs>
เดี๋ยว